ลูกท่านยม
พี่ว่าพี่โดนของมันอยู่ตรงนี้เขาก็เลยเอาใครมาจับสิ่งที่ออกมาคือตะปู
เป็นตะปูลงศพ
ไปหาหลวงพ่อเจริญค่ะไปตอกตะกรุดหลวงพ่อเจริญ ตอกไปตอกมาประมาณเกือบ20 ดอก <laughs> จริง
จริงวะเนี่ย สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ The Sixth Sense Talk นะฮะวันนี้เนี่ยเราอยู่กับหมอปลายสวัสดีครับหมอปลายฮะ
สวัสดีค่ะ
ไม่เจอหมอปลายนาน
ค่ะ
แต่เคยได้ยินและได้ฟังเรื่องที่หมอปลายบอกว่าหมอปลายโดนทำของ
ใช่
อันนี้ผมตกใจมากเลยนะ
ค่ะ
นี่คือแบบลูกท่านยม
อืม
แต่ก็โดนทำของได้
ค่ะ
ซึ่งเป็นการทำของซึ่งเราไม่รู้แล้วกันว่าทำจากใคร
อ่า
การที่โดนเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวหมอปลายคืออะไร
ค่ะ เอาให้เห็นก่อนว่า ไปคิดว่าหลายคนเห็นเพราะว่าไปออกสื่อมาตลอด
อ่าฮะ
ช่วงหนึ่งที่อยู่ดีๆไปตัวบวมหนักๆโอ้โหมันเกินกว่าคำว่าอวบแล้วมันปิเลย
อวบระยะสุดท้าย ครับผม
<laughs> ก็คือช่วงนั้นเป็นช่วงที่ไปกลับมาจากจีน
อืม
แล้วไปก็ได้มาทำนายในเรื่องของโควิด
อืม
ช่วงนั้นอ่ะมันก็ค่อนข้างที่จะขึ้นพอสมควร
ครับ
แล้วอยู่ดีๆเนี่ยไปก็เกิดอาการที่นอนไม่ได้
อ๋อ
ฝันร้าย
อ่า
ถ่ายท้องไม่ได้ประมาณเป็นเดือน ไปหาหมอ
อ่าฮะ
<laughs> ไปหาหมอหมอก็ให้ยาถ่ายสำหรับที่เวลาส่องกล้องคือมันแรงมากก็ยังไม่ออก
อืม ครับ อ่าฮะ
ก็เลยเริ่ม กลับมาบ้านเริ่มเช็คเพราะว่าคิดว่ามันสมัยนี้แล้ว
ครับ อืม อืมอืม
แล้วก็โควิดคนมันออกไปไหนไม่ได้ไม่น่าจะมีการทำ
อืม อืม
ก็เลยไม่ถามท่านยมไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นก็ยังดื้ออยู่
อืม
แต่ว่าณเวลานั้นมีเสียงท่านยมบอกว่าอยากได้ผ้าเหลือง
อืม
พอท่านบอกอยากได้ผ้าเหลืองปุ๊บหลังจากนั้นหนูเริ่มมีอาการก็คือปวดข้อ
ครับ
ปวดข้อนิ้วโป้งนิ้วชี้ปวดทุกข้อเลยแล้วก็เริ่มใส่รองเท้าแตะไม่ได้
อืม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  อืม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 
ก็เลยต้องไปหาหมอ
ครับ
พอไปหาหมอปุ๊บหมอบอกว่าเป็นรูมาตอยด์
รูมาตอยด์จะปวดตามข้อ
ใช่ค่ะนิ้ว
อ่าฮะ
ข้อเท้าข้ออะไรคือเป็นหมด
ครับ
แล้วก็เริ่มบวม
อืม
บวมเสร็จปุ๊บประจำเดือนไม่มา
อืม
6 เดือนเกือบ6
ครับ
เดือน
อืม
ช่วงก่อนที่มันจะเป็นอย่างเงี้ยก็คือเช็คว่าไทรอยด์ต่ำแล้วก็เป็นไทฟอยด์ก็คือถ่ายไม่ออกเพราะว่าไม่รู้จะทำยังไงให้ถ่ายออก
อืม อืมฮึ
และทีนี้ปายก็เลยบอกท่านโยมว่าหนูไม่ไหวแล้วแหละ
อืม
ต้องให้ท่านช่วยแล้วก็บอกมาตรงๆว่าคือหนูโดนใช่ไหม
ครับ อืมฮึ
ยอมรับทุกอย่างแล้วเดี๋ยวหนูจะไปบวชก็คือเป็นคำสัญญานะตอนนั้นว่าหนูจะไปบวชหลังจากที่หนูหาย
อืม
ตอนนั้นหนูโดนยาเพนิซิลลินนะคะ 12 เม็ด
ครับ อืมฮึ
เพื่อรักษาอาการทั้งหมดยานู่นนี่นั่น
ครับ
แล้วก็บอกท่านโยมว่าช่วยพาหนูไปหาคนที่แก้เพราะหนูไม่มีแรงที่จะทำด้วยตัวเองได้แล้ว
อืมฮึ คือตอนนั้นเดี๋ยวนะตอนนั้นอาการที่ว่าเนี่ยก็คือมีทั้งไทรอยด์มีทั้งอะไรผสมปนเปเต็มไปหมดเลย
ก็ ค่ะ ทุกอย่างมาทีเดียว
อ่าฮะก่อนที่จะปรึกษาท่านยมเนี่ยเคยได้ไปถามใครอื่นๆไหมว่าเฮ้ยอาการที่ฉันโดนอะไรเนี่ย
ค่ะ ไม่ถาม ไม่
ไม่เลย
คือไม่ถามเลยแค่รู้สึกว่ามันผิดปกติแต่พยายาม
อืม ครับ
ไม่เชื่อ
อะฮะ
ก็จะเป็นคนนิสัยอย่างเงี้ยก็คือไม่เชื่อ
แปลว่าไม่ได้เชื่อเรื่องของการทำของตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วและ
ไม่ได้เชื่อหนัก
ไม่ได้เชื่อหนัก
ใช่
และคิดว่าไม่น่าจะทำฉันได้นะ
ถูกต้อง
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
เออๆหลายๆคนเนี่ยเป็นแบบนี้นะอะไรรู้ไหมหมอปลาย
ทำไมคะ
ฉันคิดว่าฉันมีเทพคุ้มครองฉันคิดว่าฉันมีนู่นมีเขาก็ไม่ยุ่งกับความเป็นมนุษย์นะบางทีอะบางทีมันอาจจะเป็นกรรมเปล่า
ใช่ ค่ะ คือไปคิดว่าไปไม่ทำร้ายใครไง
อืม
ไปคิดแค่ว่าไปไม่เคยทำร้ายใครไปพูดไปก็อยู่แค่ตัวไปเองอะ
อะฮะ
แต่ไปไม่รู้ว่าสิ่งที่ไปพูดมันไปทำร้ายใครหรือเปล่า
อ๋ออะฮะ
ไปไม่รู้ว่าไปขัดขาใครไปอะไรอย่างเงี้ยคือตอนนั้นอะเป็นคนที่คิดน้อยยอมรับ
อืม ครับผม
เพราะว่าแต่ก่อนหน้านี้ไปไม่ได้ใช้ชีวิตในเมืองไทยไปก็ไม่รู้ว่าวัฒนธรรมอะไรที่คนในเรื่องแบบนี้เป็นยังไงย้อนไปเมื่อช่วงนู้น
อืม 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 ครับผม
หลังจากนั้นก็เลยพออธิษฐานจุดธูปปุ๊บก็คุยกับคุณแม่แล้วว่าเราจะต้องทำอะไรสักอย่างแต่ทีนี้พี่ที่ทางมาเลที่ทำรายการผีเหมือนกันเขาก็บอกว่าหมอปลายไปเชียงใหม่
อืม ครับ
ไปถ่ายช้าง
เดี๋ยวนะพี่ที่อยู่มาเลย์เนี่ยคือคนไทยไหม
คนมาเลค่ะ
เป็นคนมาเลย์
เป็นคนมาเล
แนะนำให้เราไปเชียงใหม่
พากันไปถ่ายรายการผี
เออ อา
ที่เชียงใหม่
ครับ
ก็ไปถ่ายเทปนู่นนี่นั่นเขาบอกว่าเดี๋ยวจะไปดูช้างจะไปถ่ายช้าง
อืมๆๆ ครับ
ก็ไปที่ปางปางหนึ่ง
อืม
แล้วก็ระหว่างที่อยู่เนี่ยไปได้ยินเสียงปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยแล้วไปก็เลยบอกว่าพี่ช้างเนี่ย เขามีเทวดาเหรอเขาบอกใช่ครับช้างเนี่ยเขามีเทวดาเขามีอยู่ข้างบนมีอยู่ข้างๆประมาณ6องค์
อืมๆ อืม อืม
ทีนี้โอ้ยขนลุกเสียงช้าง
ครับ
เชือกหนึ่งเขาพูดว่า มีช้างเจ็บตามีช้างเจ็บตาช่วยหน่อย หนูก็เลย
บอกเรา
บอกเรา
อา
แล้วระหว่างให้อาหารเขาแล้วไปก็เลยถามพี่ที่เป็นเจ้าของปางช้างว่าพี่คะมีช้างที่ไหนเจ็บตาไหม
อืมๆๆ
เขาบอกมีอยู่ที่นึงเดี๋ยวพาไป
อืมๆ ครับ
ก็ เขาบอกว่าไปตอนเย็นนะเพราะว่าเจ้าของเนี่ยเขาจะไม่ออกตอนกลางวันเขาจะออกเฉพาะตอนเย็นก็เลยไป
อะฮะ อืม อืมๆ
พอไปปุ๊บช้างก็โอ้โหอายุเยอะเลยแล้วผู้ชายคนหนึ่งหนุ่มมากก็เดินมาแต่พูดภาษาไทยภาษากลางไม่ชัด
อืมๆ
เขาก็เลยชวนเข้ามานั่งคุยพอนั่งคุยปุ๊บอุ๊ย
อืม
เขาเป็นตำหนัก เขาเป็นที่ที่แบบว่ารักษาคน
อุ๊ย อาๆๆ อืมๆๆ
ก็ไม่เคยเจอการแต่งตัวแบบนี้เอ้านับถืออะไรเราก็ไม่เข้าใจพูดชื่อเทพของเขามาองค์หนึ่งเราก็แบบ
อืมๆ ครับ
คืออะไร
อะฮะ
อธิบายให้ฟังหน่อยก็บอกว่าพี่ว่าพี่โดนของ
อยู่ๆเราไปอธิบายให้เขาฟังเลย
ก็คือคุยเลยเพราะว่าไปรู้สึกว่าแบบมันผิดปกติทุกอย่างในการที่เขาพามาเจอกันตรงนั้นเนี่ยพูดแล้วขนลุก
หมอปลายกำลังคิดว่าสิ่งนี้เนี่ยคือเขากำลังพาให้เราไปเจอ
คนคนนี้
คนที่รักษาเพราะว่าขอกับท่านยมไว้
ใช่ค่ะ ใช่
อา
เพราะว่าช้างเป็นคนพามา
อาๆๆๆๆ
เพราะแบบไม่ได้เจอไม่ได้พูดกับมนุษย์ว่ามีคนไหนแก้ของให้หนูไหม
อืมๆๆอ๋อพูดกับช้าง
พูดกับช้างแล้วช้างเขาก็นำพามาเจอนู่นนี่นั่นพอมาถึงปุ๊บก็นั่งคุยแล้วก็แบบ
อืมๆ
เออผมมีวิธีแก้นะพี่แต่พี่ต้องเชื่อผมก่อน
อืม
แล้วผมขออย่างหนึ่งว่าพี่ทำตามที่ผมบอก
อืม
โอเค ลองสักตั้งหนึ่ง
ตอนนั้นเราไม่มีหัวโขนเลยว่าฉันคือหมอปลายนะเฟ้ย
คือหมอปลายคือใครตอนนั้นก็ยังไม่ได้สนใจอะไร
อ่าอ่าอ่า
ก็คือก็พี่ปาย
อ่าอ่าอ่า
พี่ปายกับน้องก็จะเรียกใช่ค่ะก็คุยกันแล้วก็
น้องคนหนึ่งอืมอืมฮึ ครับ
ตัดสินใจว่าโอเคงานนั้นจบ
อืม
ขอพี่ขอพาพ่อกับแม่พี่ไปด้วย
อืมฮึ
ก่อนที่จะเริ่มทำทุกอย่างก็พากันขึ้นไป3คนพ่อแม่ลูก
ครับ
เขาก็บอกว่าให้ไปอาบน้ำพุร้อน
อืมฮึ
เพื่อให้ข้างในมันตาย
อืม
ก็ไม่ไป อุตส่าห์สัญญาแล้วนะ
อ๋อสัญญาอ๋อสัญญาว่าจะไป
<laughs> สัญญาว่าจะไปก่อนไม่ไป
อาบน้ำ อ่าไม่ไปด้วย
ไปปุ๊บเขาก็บอกว่าพี่ไปซื้อไข่มานะอีกวันหนึ่งไปซื้อไข่มาแล้วก็ซื้อกระดาษทิชชู่มาเยอะๆ
อืมฮึ อืม
ก็ไปซื้อแมคโครไปกัน3คน
ไข่เราซื้อเองนะ
ใช่ค่ะ
ไปที่แมคโครนะ
ใช่ก็เข็นกันมาปุ๊บปุ๊บเข้ามาปุ๊บก็มีคุณยายคนนึงมาเขาบอกว่าให้ห่อแบบนี้สอนห่อคนที่ห่อคือปลายป๊าคุณแม่ก็นั่งอยู่
อ่า อืม
นั่งดูกันก็ห่อกระดาษทิชชู่เสร็จแล้วเข้ามาเขาก็ให้อธิษฐานแต่ค่าครูนิดหน่อยแล้วเขาก็ให้ไปนั่งหันหลัง
อืมฮึ อืม
เขาก็เริ่มลูด ปุ๊บไข่มันแค่ตรงเนี้ยแตก โดนตรงนี้แตกโดนตรงนี้แตก แล้วไปก็แบบคือ ด้วยความที่คนเป็นคนไม่ทำกับข้าวก็เลยไม่รู้ว่าเปลือกไข่มันแข็ง
อืมฮึ อืมอืม
คิดว่ามันแบบแค่ บีบเขาอาจจะจงใจบีบ
อืมอืมอืม
ลูดไปประมาณ3แผง
ครับ
สิ่งที่ออกมาจากไข่ เราไม่เชื่อ
อืม
แต่คุณพ่อเนี่ยเอาไข่ออกมา แกะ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 แล้วก็เขาจะมีบ่ออยู่บ่อหนึ่งบ่อเล็กๆ
อืม
คุณพ่อนั่งเขี่ยทีละอันทีละอัน มันเป็นหินอะ
ครบรอบ 10 ปี The Sixth Sense คนเห็นผีกับเสื้อรุ่นใหม่ที่เราตั้งใจทำมาเพื่อ FC ทุกคน เนื้อผ้าเกรดพรีเมียม cotton อย่างดี 100% พิมพ์สกรีนด้วยระบบ DTG เพื่อความทนทานสูงสุด ทรง oversize สวมใส่สบาย และคุณภาพดีขนาดนี้ในราคาเพียงตัวละ 850 บาทเท่านั้น มีตั้งแต่ไซส์ M L XL ไปจนถึงไซส์พิเศษอย่าง 2XL 3XL และ 4XL กันเลยทีเดียวครับ ถึงใส่แล้วจะกันผีไม่ได้ แต่รับรองว่าได้ความเท่แบบสุดๆ เพราะคุณจะได้ร่วมสนับสนุนรายการ The Sixth Sense คนเห็นผีของเราให้ได้ไปต่อครับ สั่งซื้อแบบ pre-order ได้เลยทาง QR Code ที่ขึ้นอยู่นี้ หรือ add ไลน์มาที่ @thesixthsense ได้เลยครับ
ถ้าไฟมันแพงอยากจะติดก็พยายามหาข้อมูลสุดท้ายลูกสาวส่งข้อมูลมาให้ยี่ห้อนี้เลยฮัลโหลโซล่า โอ้ยเดือนหนึ่งก็ประมาณ 12,000 อะมีพีคสุดช่วงเดือนเมษาเกือบ 15,000โอ้ยคุณก็ดูตู้เย็นเนี่ยนะ3 บาน 4 บานก็แอร์อีกร้านอาหารที่เราทำอ่ะกลางวันก็จะเปิดแอร์ให้ลูกค้าไงนี่ค่าไฟไม่ใช่ว่าแม่ใช้เฉพาะในร้านนะแม่มีเครื่องซักผ้าอีกนะวงจรปิด50 กว่าตัวรอบอาคารค่ะ10 ตึกเนี่ยเพราะว่าเราเป็นสำนักงานนิติบุคคลด้วย 7,000 กว่าบาทนี่บิลไฟยังอยู่เนี่ยแต่ลูกสาวเขาการันตีมาว่าถ้าแม่จะติดแม่ติดกับพี่เขาติดตั้งแค่2 วันเสร็จอะตู้ไฟข้างบนน่ะนะคะเขาเรียงสวยงามมากเลยมีหลายคนมาถามนะคะว่าติดโซลาร์เซลล์แล้วเป็นยังไงเขาอยากจะติดบ้างเราก็ถามเขากลับว่าคุณอยากประหยัดไฟไหมถ้าคุณอยากประหยัดไฟคุณก็ติดประหยัดจริงๆติดเถอะฮัลโหลโซล่า
และสำหรับใครที่ชมอยู่ก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามพวกเรา The Sixth Sense คนเห็นผีในทุกๆช่องทางทั้งใน YouTube Facebook Fanpage และ TikTok เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและคลิปใหม่ๆจากพวกเราครับ กดเลยจ้า
สิ่งที่ออกมาจากไข่ เราไม่เชื่อ
อืม
แต่คุณพ่อเนี่ยเอาไข่ออกมา แกะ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 แล้วก็เขาจะมีบ่ออยู่บ่อหนึ่งบ่อเล็กๆคุณพ่อนั่งเขี่ยทีละอันทีละอัน
อืม
มันเป็นหินนะ ไซส์ขนาดเท่าเม็ดแตงโมอะ
อือฮึอือฮึ
อยู่ในไข่แล้วปริมาณมันเยอะขนาด1ขวดแบนอะ
อือฮึ
อุ้ยขนลุกมากมันเยอะขนาดนั้นแล้วอยู่ในไข่
ครับ
เราก็เลยแบบเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเรากินไข่
อืม
เราก็ตอกไข่แล้วมันมีหินเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
อืม อือฮึ
ก็ วันแรกก็เลยไม่ค่อยเท่าไหร่พอวันที่สองมันต้องไปต่อกันวันที่สอง รู้สึกว่าข้างในมันมีอะไรเริ่มวิ่ง แต่ก่อนมันไม่วิ่ง
อาๆๆๆ
มันเริ่มวิ่งปี๊ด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 แล้วมันก็ปวดตรงข้อ
วิ่งตามตัวหมดเลย
วิ่งตามตัวแล้วก็มาปวดข้อ
เห็นตัวไหมเห็นตัวไหม
มันไม่เห็น
อะฮะ
<laughs> แต่รู้สึกว่ามันแบบพอเขาเอาไข่ตะปบตรงไหนมันวิ่งหนีแล้วแบบพี่มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้เขาบอกว่าพรุ่งนี้พี่ต้องไปอาบน้ำวันนั้นก็คือทำไม่ได้ก็ไปอาบน้ำพอไปอาบน้ำเสร็จปุ๊บกลับมามันแข็งมันไม่วิ่ง
อือๆ อืม อืมๆ อืม
ก็เลยบอกว่าเฮ้ยมันอยู่ตรงนี้เขาก็เลยเอาไข่มาจับจับสิ่งที่ออกมาคือตะปู
อุ๊ย จริงเปล่าเนี่ย
จริง ไข่ก็ซื้อที่เดิมสาขาเดิม
อือฮึ
กระดาษทิชชู่เราก็ซื้อห่อก็ห่อด้วยกันนั่งเนี่ยนั่งใกล้กว่าหนูนั่งใกล้กับพี่เจอีก
อา คือเขาไม่มีทางเปลี่ยนไข่เราได้
ไม่มีทางเพราะว่าไข่มันอยู่ต่อหน้าเนี่ยคือนั่งใกล้แบบประชิดตัว
อา เรามีไข่อยู่ใส่ๆๆๆอะฮะ
ใช่เขาก็หยิบมาแล้วก็รูดปุ๊บแล้วมันก็แตกไปก็บอกว่าเฮ้ยมันอยู่ตรงนี้เขาก็จับแตกโป๊ะแตกโป๊ะแตกโป๊ะคุณพ่อก็มาแกะแกะแกะเป็นตะปู
อืม อือฮึ
ล็อตแรกเนี่ยเป็นตะปูใหม่ ไซส์ประมาณนี้
อืม ครับ
พอต่อมาเริ่มเก่าแล้วมีตัวงอด้วยแบบสนิมเต็มเลย
เริ่มเป็นตะปูโลงศพ อา
ก็ไม่เชื่อว่าตะปูโลงศพ
อืม
แต่ก็คิดแล้วว่าเขาทำไม่ได้แน่นอนเขาไม่มีทางเปลี่ยนเขาไม่มีอะไรแน่นอนคืนนั้นเนี่ย ก็เจอตะปูประมาณเกือบ20กว่าตัว
ในตัวเรา
ที่แกะออกมาจากไข่
บ้าบอ
ใช่ แล้วคืนนั้นไปเข้าห้องน้ำได้
อืม
ไปนอนหลับไอ้ผีที่มันคอยวิ่งตามในฝันว่าแบบต้องไปหลบทุกคืนเงี้ย
อืม อืม
มันหายไป
อืม
เราเริ่มเชื่อ
อือฮึ
แล้วก็ทีนี้เนี่ยเริ่มรู้สึกคันรู้สึกคันเหมือนมันมีแบบเหมือนตัวเป็นใยๆเหมือนแมงมุมยิบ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 
ยิบๆๆๆๆๆๆ อืม
ใช่ค่ะก็ไปอาบน้ำเสร็จแล้วกลางคืนก็ไปหาน้องคนเนี้ย
อืม
เขาก็ทำให้ปุ๊บสิ่งที่ออกมาคืออะไรรู้ เหมือนคล้ายๆกับเกสรดอกไม้อะค่ะอยู่ในไข่อะมันออกมาจากไข่แล้วเป็นกีบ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 อะ
อืมๆ
แล้วก็คือหลังจากนั้นหนูก็คือหายเลยแล้วพอกลับมาที่กรุงเทพปุ๊บ หนูกลับมาตรวจหมอบอกว่าไม่มีค่ารูมาตอยด์
อุ๊ย
แล้วหนูปะหายไปแค่7 วันน่ะ โอ้
ไม่มีรูมาตอยด์เลย
ไม่มี ไทฟอยด์อะไรทุกอย่างคือหาย
หายเลย
ปกติไทรอยด์ต่ำ
อ้อ
หายประจำเดือนมาปกติภายในแค่ขนลุกแค่7
อะฮะ
วัน
อือฮึๆ
ใช่
ไม่น่าเชื่อนะ
อ่า
เสียค่าครูเท่าไรถามจริง
เขาคิดไข่ฟองละประมาณ50-60
ๆฟองละ50 บาท
ใช่ค่ะ
เสียไปประมาณ3แผง
วันละ3แผง
วันละ3แผง
ค่ะ
โอ้โฮแต่มันก็ถือว่าไม่ถือว่าคุ้มนะ
คือหนูถือว่าคุ้มมากอย่างน้อยๆเนี่ยเอาคิดแค่ว่าความไม่เชื่อของคนน่ะ
อะฮะ อืม
เอาจนเชื่อ
ครับแล้วคิดว่าไอ้สิ่งที่เราโดนตอนนั้นน่ะที่เรียกว่าของเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
เกิดจากการที่เรากินอาหารหรือเขาใส่เข้ามายังไง
อืม โดนจากใสคือปายอะย้อนกลับไปว่าสิ่งที่ปายเคยทำคือครั้งหนึ่งที่ปายเคยไปช่วยคนคนหนึ่งในการหาเสียง
อืม อืม อืม
แล้วปายโดนของแล้วปายลืมก็คือ ปายเดินออกไปข้างนอก
อือฮึ
แล้วมันเป็นที่โล่ง
ครับ
ตอนกลางคืนวันนั้นมันเป็นคืนหมาหอนแหละ
อือฮึ
โดนกระแทกเหมือนมีมีดอะค่ะมาปักที่ขา แล้วหนูลงไปกองกับพื้นแล้วพี่เขาก็ลากลากลากหนูเข้ามา
อืม
แล้วหนูก็สวดมนต์หลังจากนั้นคือหนูหาย
อืม
แต่หนูก็รู้สึกว่าเออขาหนูเริ่มไม่ปกติ
ครับ
ก็ลืมเหตุการณ์นี้ไป
อือฮึ
หลังจากนั้นเนี่ยประมาณอีกเดือน2เดือนรู้แล้วว่าใครแพ้ใครชนะอาการมันก็เริ่มค่อยๆออก แล้วก็เริ่มมาทำนายเรื่องของประเทศเปิดประเทศปิดพวกนี้
อือฮึ
ก็คือโดนมาแบบเต็มๆเลย
โดนมาตลอดเลย
ใช่ค่ะ
นั่นแปลว่าหลังจากที่เราเอาของออกแล้วเนี่ยเขามีวิธีป้องกันให้เราไหม
อืม ค่ะ ป้องกันเนี่ยปายจะไปอีกที่หนึ่งปายจะหาวิธีการป้องกันของปายเอง
อืม มีป้องกันอีกที่หนึ่งด้วยเอาออกที่หนึ่งป้องกันที่หนึ่ง
ใช่ค่ะ ใช่ อืม
อะฮะพอจะบอกได้ไหมป้องกันจากที่ไหน
ไปหาหลวงพ่อเจริญค่ะไปตอกตะกรุดหลวงพ่อเจริญ
เหรอ
ใช่ค่ะ
นี่คุณก็เอาหมดทุกอย่างแล้วเนี่ย <chuckles> เออๆๆอืม
<laughs> ไม่ทุกอย่างคือ ไปถือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์พาไปเจอ
อ่าหลวงพ่อเจริญวัดอะไร
หลวงพ่อเจริญวัดโนนสว่างค่ะ
อือฮึ
ค่ะเพราะว่าไปก็ไม่ไปตอกไปลงนะไปสักยันต์ไม่ไปที่ไหนไม่เคยหลวงพ่อเจริญคือไปเพราะมีคนแนะนำพาไป
กับคนอื่น อืม อืม
แล้วด้วยความที่ช่วงนั้นอ่ะมันอยากกันแล้วปรึกษาหลวงพ่อหลวงพ่อบอกโดนมาเยอะนะเพราะหนูไม่ได้บอกใครว่าหนูโดน
ครับ อืมๆๆ อืมอ๋อหลวงพ่อทัก
พอหลวงพ่อกันให้ปุ๊บโหหลังจากนั้นเรารู้สึกว่าตะกรุดมันมีดิ้น
อา อือๆๆ
มันมีเขาบอกว่ามันจะเกิดเหตุมันจะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ติดใจค่ะตอกไปตอกมาประมาณเกือบ20
อืม
ดอก
จริงเปล่าเนี่ย
<laughs> จริงอะ
เหรอ
ใช่
มีตะกรุด20ดอกอยู่ในตัวนะครับใครก็ทำอะไรไม่ได้
<laughs> ตอนนี้คือปลอดภัยมากค่ะอืม
อา เพราะฉะนั้นนี่คุณไปหาผ้ามาคลุมด้วยนะอันนี้กันได้เหมือนกันใช่ไหม
คือทุกอย่างไปกันทุกอย่างใช่ค่ะอืม
อะ ฮะๆโอ้โฮดีขนาดนี้นะครับอันนี้เป็นเรื่องราวที่บอกเลยนะว่าในเรื่องของของเนี่ย
ค่ะ อืม อืม
คือ มันไม่รู้หรอกถ้าคุณไม่เชื่อ
จริง
มันก็คือแบบเขาเรียกเพราะคุณไม่โดนอะแต่วันหนึ่งที่โดนเข้ามานี่แล้วคุณจะร้องนะ
ค่ะ แล้วมันไม่รู้ว่าเป็นอะไรเพราะไปหาหมอหมอเขาก็บอกไม่ได้อะค่ะ
อะฮะ
อ่า
หมอก็บอกไม่ได้แล้วอยู่ๆค่าทั้งหมดมันหายไปได้ยังไง
ใช่
อันนี้หมอก็ตอบไม่ได้เหมือนกัน
แล้ว 7 วันมันเป็นไปไม่ได้หมอคือตกใจหลังจากนั้นก็คือคุณหมอเนี่ยกลายเป็นคนที่แบบว่าเออคุณหมอปลายเลยหลังจากนั้นก็คือเรียกว่าเป็นหมอปลายยอมรับแล้วว่ารักษาให้หมอผี
เออๆๆๆ
<laughs> เพราะตอนนั้นก็คนปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ครับผมอะฝากไว้หน่อยแล้วกันหมอปลายกับคนที่จะต้องระวังเรื่องพวกนี้ครับ
คือสมัยเนี้ยค่ะของมันหนักมาก
อืม
อย่าคิดว่าโลกมันเจริญแล้วอ่ะมันยังมีอีกส่วนหนึ่งที่เขาพยายามใช้ของตรงเนี้ยเยอะ
อืม
เราคนไทยอาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่แต่ถ้าไปจีนปุ๊บกระดูกหน้าผาก
อืม
น้ำมันพายตะปูหุ่นพยนต์เขาขายกันเหมือนขายขนมเลย
ครับ
ค่ะระวังคนไทยเนี่ยคือต้นตอระวังให้ดีแล้วก็
อืม อืม สั่งออกไปเนี่ยเพียบเลยครับ
ใช่อย่าประมาทกับการใช้ชีวิตค่ะ
อือฮึ ครับผมอะยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณหมอปลายมากๆเลยนะที่มาแชร์เรื่องราวของการโดนของให้ฟังแล้วก็ระวังกันไว้ให้ดีแล้วกันนะครับวันนี้ขอบคุณ
อืม
Hello Solar ด้วยลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ